ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ พี่เจ้าคนไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์บนนี้ได้เลยนะครับพี่ พี่ครับพี่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะพี่นะแชร์ให้ผมเยอะๆนะพี่นะคนยังติดตามผมน้อยอยู่เลยพี่นะ พี่ครับ เดี๋ยวพูดชินราชห้านิ้ว เนื้อสองกษัตริย์ครับปีสองพันห้าร้อยครับพี่ถอดซุ้มได้นะเขาเล่นหานิยมกันนะพี่นะเพิ่งได้มาครับเนี่ยเพิ่งได้มาครับ สวยมาก องค์นี้หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับพี่ นี่ครับ เลขอ่าสอง สามเก้า เพิ่งได้มาครับนี่ครับสวยพี่อุดก้นดินไทยครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับพี่เงินสดนะถ้าปลายทางบวกหนึ่งร้อยนะพี่นะ ตะกรุดหลวงพ่อโพครับพี่ วังหมาเน่า เก่า หลวงพ่อโพนี่เป็นอาจารย์หลวงพ่อเงินนะ พี่ดูนี่ตะกรุดโคตรเก่าเลย ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทครับพี่ ดอกนี้เอาเก้าร้อยบาท มันยังใหญ่เลยพี่ เก้าร้อยครับ นี่ เนี่ยพันเจ็ด ด้ามกระดูกกำช้างมีดหมอพ่อเดิมโคตรเก่าเลยพี่ถึงยุค เก่าถึงยุคอันหนึ่งพันเจ็ดร้อยเงินสด ปลายทางบอกห้าสิบ เก่านะพี่นะ ใบมีดตีนะพี่นะใบมีดตีนะพี่ดูใบมีดก่อน มีใบมีดทุบใบมีดตีนะครับไม่ใช่รีดนะ เก่า เนี่ยพี่ พันเจ็ดร้อยบาท แล้วก็ พี่มีดพระลุงวัดท่ากระบือเอ้ยพระลุงวัดหนองสีนวลเออ มีดลุงวัดหนองสีนวลพี่ นี่ มีดยาวสิบสองนิ้ว อาจารย์พ่อเดิม โคตรเก่าเลย ยาวสิบสองนิ้วใบมีดอะพี่ มีดวัดหนองสีนวลพระลุงวัดหนองสีนวลพี่ เนี่ยโคตรเก่าเลยพี่ ด้ามนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท ยาวสิบสองนิ้วพันห้า ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยพี่ดูฝักโคตรเก่าเลย เคี้ยวเสือไฟพี่พระนก หกร้อย เสือยองครับเสือยองยองนี่พี่ นี่เขี้ยวเสือไฟ แกะเต็มเขี้ยวสวยมาก เสือนั่งยองครับ หกร้อย เขี้ยวเสือโหอย่างสวยเลยพี่ หลวงพ่อนกเอ้ยหลวงพ่อปาน กินอ่าเขี้ยวเสือยองก็หลวงพ่อปานนะมีหลวงพ่อนก หลวงพ่อเดียวอันแรกครับ หกร้อย นี่ มีแก่พระนุ่มวัดดังใน ตอกว่าหมู ลงเนื้อเก้าร้อย นี่ปิดตาพี่เขาอ้อพ่อท่านเอียด เหลืออาจารย์ทองเท่านี่แหละพี่ แต่ไม่ใช่หลวงพ่อปานอะเนื้อสำริดเนี่ยเก่าๆพอท่านพอท่านปานก็เป็นเป็นแบบเนี้ย มีเปล่า ไม่ใช่ผมดูเป็นอาจารย์ทองเท่าด้วยซ้ำนะ นะ เพราะสายใต้นะพี่เนาะดู ศิลปะ เนี่ยผมดูเป็นทองเท่านะอย่างเงี้ย หกร้อย พี่เนื้อว่านเนื้อว่าน นี่ครับเนื้อว่านหน้ากากเงินครับนางพญาพิมพ์เขาโค้งกุจังหวัดพิษณุโลกอย่างสวยเลย หกร้อย หกร้อย นี่อู่ทองนี่เนาะ ไม่เนาะไม่อู่ทองก็อยุธยาเนี่ยพี่ พี่ดูจะทรงแบบเนี้ย ไม่อู่ทองก็อยุธยานะ เป็นเนื้อว่านบุเงินทั้งองค์เลยพี่อย่างสวย เนี่ย เนื้อว่านบุเงิน หกร้อย แต่องค์นี้เชียงแสนสิงห์หนึ่ง พระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง สวยบุเงินครับหกร้อย พี่วัดเกตชโยเนี่ยอย่างสวยเลย อือหือเจ๋ย สมเด็จวัดเกตชโยครับหกร้อย เนี่ยพี่ยังมีปูทิมเลยพี่เนี่ยพร้อมพร้อมถุงเลย นี่ครับตัวน่าเก็บนะน่าเก็บ กระโดดออกจากมือสุดยอดอะ พุทธคุณสุดยอดเลยพี่ นี่น่าเก็บครับพี่พร้อมถุงเลยครับวัดเดิมหกร้อย พี่เนี่ยเครื่องรางครับพี่ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีครับพี่เครื่องยางสายเมตตา จานเต็มเลยนะเนี่ย นะพี่ นะครับ เป็นเครื่องรางครับพี่เป็นเนื้อผงยาเนี่ยครับ เขาลงมาแล้วนะพระอัคระเต็มเลย จานเต็มเลย ชุดนี้หกร้อยพี่หกร้อย ตะกรุดพิสมรวัดนี่หลวงพ่อแก้วพวงมาลัย หกร้อย ปิดตาพิมพ์จักรจันทร์ เนื้อผงคุกรัก ปู่เอี่ยมวัดหนัง หกร้อย ล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะ มีโค้ด หกร้อย เบี้ยแก้ปู่รอดวัดในลง เก้าร้อย เบี้ยแก้ปู่บุญครับ เก้าร้อย พี่ท่านใดชอบพระองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะพี่นะ พุทธกวัก หลวงพ่อกวย สามร้อย หลวงพ่อเดิมครับ หล่อโบราณเนี่ยเก่าๆ สามร้อย มาดูนะแป๊บนึงนะ ตาปูเอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเงินนะพี่ สามร้อย พระกิ่งหม้อน้ำมนต์วัดสุทัศน์นี่อย่างสวยเลยเนี่ย เก่า สามร้อย ปูเอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเงินครับเนี่ย มีแมลงธรรมชาติสุดๆเลยพี่มีแมลงวิ่งเห็นไหม นี่เก่าครับ สามร้อย นี่ก็หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ สวยเก่านะพี่นะเนี่ยถึงยุคเลย สามร้อย หลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตาพี่เนื้อเขียวอมเหลืองยังเก่าเลยครับ สวยเก่า นี่สามร้อย แล้วก็ มี มีแก้ปุสุก แล้วก็มีมีแก้เนื้อตะกั่วเนาะหอย แล้วมีแก้แบบทรงแตงโมอ่ะพี่ หรือมีแก้ลูกสะกดนี่มีจานเห็นไหม ปุสุกเนี่ย ให้ เอาไปห้อยพวงกุญแจดีเหลือเกินเนี่ย ห้อยเอวนะ พวงกุญแจก็ดีครับ สามร้อย สามร้อยสี่องค์พันนะพี่นะ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ